ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอังคารที่ 24 ตุลาคม 2566 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ หุ่นเชิดนักโทษชายทักษิณต้องเกาหัวแกรกๆครับ สงสัยจริงๆ ทำไมรัฐบาลไม่ยอมเลิกนโยบายแจกเงินดิจิตอลตามด้วยข้อสงสัยที่ว่าจุดเริ่มต้นของนโยบายประชานิยมสุดโต่งแจกเงินดิจิตอลหัวละ 10,000 บาทเกิดขึ้นเมื่อไหร่ โดยใครกันแน่ ใช่ เมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาหรือเปล่า วันนั้นเศรษฐาทวีสินประกาศบนเวทีปราศัยคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคน เปิดนโยบายใหม่จากพรรคเพื่อไทยที่ยิมเนเซียม 4 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตหรือไม่ เพราะวันนั้นเป็นครั้งแรกที่มีการพูดถึงนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ผ่านกระเป๋าเงินดิจิตอลจากกระตุ้นเศรษฐกิจใหญ่ผ่านกระเป๋าเงินดิจิตอลโดยการสร้างกระเป๋าเงินดิจิตอลให้คนไทยที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปได้จับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันใกล้บ้านพร้อมเงินติดกระเป๋าที่รัฐจะแจกให้ทุกคนแต่เงินดิจิตอลนี้จะใช้จ่ายได้เฉพาะร้านค้าชุมชนและต้องอยู่ในรัศมี 4 กิโลเมตรเท่านั้นแต่ไม่มีการระบุจำนวนเงินกระทั่งเวทีปราศัยวันที่ 5 เมษายนเศรษฐาถึงประกาศตัวเลขออกมาการนำเทคโนโลยีการเงินมาใช้เป็นกระเป๋าเงินดิจิตอลพร้อมเติมเงินให้คนไทยที่อายุ 16 ปีขึ้นไปได้ใช้ซื้อของใช้ในชีวิตประจำวันจากร้านค้าในชุมชนให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้นโดยเงินที่จะเติมให้ในกระเป๋าเงินดิจิตอลมีมูลค่าถึง 10,000 บาทเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนตั้งแต่ระดับครัวเรือนไปจนถึงระดับประเทศสร้างความเจริญเติบโตให้เศรษฐกิจไทยและลดช่องว่างรายได้ในขณะที่รัฐบาลจะได้รายได้กลับคืนมาในรูปแบบของภาษีและการยกระดับเศรษฐกิจทั้งระดับแต่ก็ยังสงสัยกันอยู่ว่านโยบายนี้เศรษฐาเป็นคนคิดเองหรือทีมงานเป็นคนวางทุกอย่างไว้ให้หรือยังมีใครที่มีอิทธิพลกับพรรคเพื่อไทยมากพอที่จะสั่งให้ซ้ายหันขวาหันได้ก็มองบนครับมองไปยังห้อง VIP ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจนักโทษชายทักษิณยังคงมีอิทธิพลในทุกด้านต่อพรรคเพื่อไทยรัฐบาลเพื่อไทยตามที่เขาร่ำลือกันจริงหรือเปล่าหรืออะไรๆก็ทักษิณคิดอะไรไม่ออกโยนให้ทักษิณไปก่อนการจะค้นหาความจริงว่านักโทษชายทักษิณครอบงำความคิดรัฐบาลเพื่อไทยหรือไม่ก็ต้องย้อนไปดูพฤติกรรมที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ครับ Facebook ทักษิณชินวัตรของนักโทษชายทักษิณโพสต์เอาไว้เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2561 อวยพรปีใหม่คนไทย แต่มีบางข้อความน่าสนใจอย่างมาก สวัสดีปีใหม่ 2562 แด่พี่น้องไทยทุกท่านครับ ทุกวันนี้ e-commerce สร้างโอกาสให้คนตัวเล็กตัวน้อย สามารถค้าขายได้กับคนทั่วโลก ที่ทั้งสินค้าและเงินกำลังไหลอย่างอิสระมากขึ้นทุกวัน เราต้องรู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์ครับ แม้แต่ธุรกิจอย่างธนาคารก็จะเหนื่อย เพราะเงินดิจิตอลกำลังมาแรง อีกหน่อยทุกประเทศก็จะมีเงินดิจิตอลมาใช้ควบคู่กับเงินที่เป็นธนบัตรมากขึ้นเรื่อยๆ คนที่นอนรักษาตัวโรคร้ายแรงห้อง VIP ชั้น 14 เคยกล่าวถึงเงินดิจิตอลมาก่อนแล้ว ในขณะที่สมาชิกพรรคเพื่อไทยทั้งหมดไม่เคยมีใครพูดถึง ฉะนั้นนักโทษชายทักษิณจึงน่าจะมีอิทธิพลต่อนโยบายโคตรแจกนี้ไม่น้อยเลยทีเดียว จากนั้นต้นปี 2562 นักโทษชายทักษิณจัดรายการ Good Monday หัวข้ออนาคตประเทศไทย เนื้อหาเป็นการตอบคำถามว่าทำอย่างไรถึงจะพัฒนาเศรษฐกิจให้ดีขึ้นใน1ปี คริปโตมันนี่ในวันข้างหน้าจะต้องเกิดขึ้นแน่ แต่ว่าจะเป็นต้องมีทรัพย์สินเป็น backup ไม่ใช่เป็นตัวลอยๆ เหมือนบิตคอยน์ที่ลอยไปหน่อย ยกตัวอย่างจีนทำ crypto money ของตัวเอง โดยใช้เงินหยวน back ไม่ใช่เป็น crypto money ลอยๆ เพราะฉะนั้นโลกกำลังก้าวไปสู่ยุคที่เรียกว่า cashless คือใช้เงินสดน้อยลงเรื่อยๆ คนจีนวันนี้ไปซื้อกับข้าว 10 บาท 20 บาท จ่ายทางออนไลน์หมด ยกเว้นบางที่ที่เครื่องไม้เครื่องมือยังไม่เพียงพอ เช่นเรื่องทางด่วนบางแห่งยังต้องใช้เงินอยู่ เงินสดในจีนใช้น้อยลงเรื่อยๆ แล้วจีนก็เลยจะทำ crypto money รัสเซียคิดจะทำ crypto money โดยอิงจากทอง เพราะฉะนั้นโลกกำลังเปลี่ยนอย่างรวดเร็วในระยะต่อไป เพราะมองว่าบล็อกเชนมาแรง หรือที่เราเรียกว่าเป็น Internet of Value แล้วความปลอดภัยมันสูงมาก เพราะฉะนั้นก็จะทำให้คนหันมาใช้บล็อกเชนสร้าง crypto money หรือการปล่อยกู้แบบ peer to peer ก็ไม่ผิดหรอกครับ บล็อกเชนเงินดิจิตอลคือวิวัฒนาการทางการเงินที่เกิดขึ้นจริง แต่มีความจำเป็นหรือไม่ที่รัฐบาลจะนำมาเป็นทางผ่านของเงินงบประมาณ 5.6 แสนล้าน ที่ถูกมองว่าไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริง หนำซ้ำยังสร้างปัญหาการเงินการคลังให้กับประเทศในอนาคต แล้วนักโทษชายมองนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตอย่างไร 23 สิงหาคมที่ผ่านมา ในนามโทนี่ วูดซัม มองนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตของพรรคเพื่อไทยว่าเป็นทางออกของเศรษฐกิจ คาดว่า GDP จะเติบโต 7% ภายในปี 2567 กระเป๋าเงินดิจิตอลนั้นล้ำหน้ากว่าแอปเป๋าตังอยู่มาก เพราะนำเทคโนโลยีบล็อกเชนมาใช้ เพราะระบบต่างๆจะทำงานอย่างอัตโนมัติด้วยสัญญาอัจฉริยะ กระเป๋าเงินดิจิตอลของเพื่อไทยเริ่มมีการนำมาใช้ในต่างประเทศบ้างแล้ว อีกทั้งยังมีความปลอดภัยจากการโจรกรรมต่างๆ แนวคิดของนโยบายนี้คือแนวคิดที่ภาครัฐกับเอกชนพึ่งพากัน เพื่อพัฒนาคนสร้างงานและเพิ่มรายได้ให้แก่ประชาชน การอัดฉีดเงินจะทำให้ระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนได้มากขึ้น บ่ายนี้คือการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในท้องถิ่น และมีการกระจายพื้นที่การจับจ่ายใช้สอยได้ดี เพราะมีการเขียน smart contract ไว้เรื่องข้อจำกัดของพื้นที่และระยะเวลาที่จะให้ใช้ได้ เช่น กำหนดว่าใช้จ่ายได้แค่ในพื้นที่ 4 กิโลเมตร และต้องใช้ภายใน 4 เดือนเท่านั้น วิธีการเช่นนี้เป็นการอุ้มคนรากหญ้า เพื่อให้มีอำนาจในการบริโภคมากขึ้น ซึ่งพวกเขาเป็นประชากรส่วนใหญ่ภายในประเทศ หากการดำเนินการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นไปอย่างรวดเร็ว ค่า GDP การเติบโตของประเทศอาจแตะ 7% ภายในปี 2567 ก็ไม่รู้ครับว่านักโทษชายทักษิณเอาตัวเลขมาจากไหน โอกาสที่ GDP ไทยจะแตะ 7% ไม่ง่าย เงิน 5.6 แสนล้านไปทำแลนด์บริดจ์โอกาสที่ GDP พุ่งยังมีมากกว่า เพราะสร้างเงินสร้างงานกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมได้จริง สรุปนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตของรัฐบาลนั้น นักโทษชายทักษิณมีส่วนร่วมอยู่มาก กระสันอยากนำเทคโนโลยีมาใช้ก็ไม่ว่าอะไรครับ แต่การเอาเม็ดเงินงบประมาณแผ่นดิน 5.6 แสนล้านมาเป็นหนูลองยา ฝันจะเห็น GDP ไทยจะแตะ 7% ผลลัพธ์ที่ออกมา มันจะชิบหายยิ่งกว่าจำนำข้าวหลายเท่า คนที่ต้องรับผิดชอบมากกว่าใคร ควรจะเป็นนักโทษชายทักษิณในฐานะผู้บงการทุกมิติ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty